Macbook Pro ปี สองพันยี่สิบ สาม เดือน บอร์ดช็อตเปิดไม่ติดมาดูกันว่าอะไรเสีย สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ ผมอานนท์อยู่กับคลิปนี้สำหรับ MacBook Pro สิบสาม นิ้ว สองพันยี่สิบ เมนบอร์ดช็อตนะครับ เปิดไม่ติด อาการของเครื่องเนี่ยก็จะมีปัญหาในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ขึ้นช็อต ขึ้น ห้า โวลต์เลย สังเกตเห็นไหมครับ เพราะก่อนหน้านี้ตรงนี้จะขึ้น ยี่สิบ โวลต์ อันนั้นคือเมนบอร์ดดี ช็อต คอนเดนเซอร์นะครับ ลงถึงในส่วนของนี่เลยทีเดียว มาดู ทะลุเป็นรูเลย โอเคนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าจากรามอินทรานะครับ ไปศูนย์ละ ศูนย์จะเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวเลย แต่ปัญหาปัญหาก็คือลูกค้าอยากได้ข้อมูล เพราะว่าเขียนงานอยู่ในนี้ ก็ต้องจำใจซ่อมก่อนนะครับ แก้ไขปัญหาในส่วนนี้ก่อน
Okay.
ก็เดี๋ยวเราทำการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่แก้ไขแล้วปัญหาของไฟ ยี่สิบ โวลต์จะออกหรือเปล่า ถ้าไฟ ยี่สิบ โวลต์ออกเครื่องเปิดติดแน่นอน มา มาดูกัน โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเอ่อเปลี่ยนอุปกรณ์ในส่วนนี้ แล้วก็ไล่วงจรที่ช็อตทั้งหมดเนี่ยใหม่เพื่อจะให้เมนบอร์ดชุดนี้ทำงานได้นะครับ สังเกตดู โอเคนะครับ อันนี้คือลายของตัวชุดนี้นะครับที่มีปัญหานี่ช็อตเลย เพราะปกติลายนี้จะต้องไม่ช็อต นี่ช็อตตกศูนย์เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้ออก แล้วก็มาตรวจเช็คของลายวงจร โอ้โห ช็อตทั้งช็อตทั้งบอร์ดเลยนะครับตัวนี้โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราทำการแก้ไขแล้วก็ซ่อมเสร็จ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ MacBook Pro ปี ยี่สิบ นะครับ ตัวโมเดล เอ สองสองห้าหนึ่ง นะครับ นี่เห็นไหม โอเคนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้มาแค่ สาม เดือน แล้วเมนบอร์ดช็อต ตามรายละเอียดที่ต้นคลิปวิดีโอนะครับ ของเราก็รับซ่อมรับแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iMac หรือ MacBook อ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมประกอบบางส่วนนะ ไม่ได้ไม่ได้ประกอบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลานี่ประมาณนี้ โอ้โชคดีมากนะครับ ข้อมูลก็อยู่ครบ แต่ลูกค้าเนี่ยไม่ให้ในส่วนของ password น่าจะมีข้อมูลสำคัญนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ท่านลูกค้าเขามาใส่รหัสแล้วก็ test กันอีกทีหนึ่ง โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ MacBook Pro ตัวนี้ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ของเราจะอยู่ที่สาขารังสิตและสาขารามคำแหงนะครับ ตามรายละเอียดตรงนี้กับตรงนี้เลยนะครับ เว็บไซต์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ หรือแฟนเพจ BBmac Service นะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามปัญหาเรื่องรายละเอียด ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ MacBook Pro สองพันยี่สิบ เปิดไม่ติดท่านใดที่มีปัญหาต่างๆ คอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลย ผมอานนท์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ